วัสดีค่ะอยู่กับพวกเราชาวยิ้มกว้างค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ค่ายอดิศรศูนย์การทหารม้าค่ะ ในพิธีการเลี้ยงลื่นเริงหลังการสวนสนามค่ะ ซึ่งวันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของกำลังพลทุกภาคส่วน และให้พวกเราชาวสมัยอาร์มี่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบความสุขความสนุกสนานในครั้งนี้บรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้เลยค่ะ
คนหนึ่งอยากยืนหัวใจมุ่งหน้าฝ่าฟัน อยาก เก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆ มาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรี
สนามอีกอ
สวัสดี สาวสมัยอามีพอยุเติงเติงหมอแค้นเอลดีเก้ายุเติงเติงมัดสีแดงได้จังไดพี่น้องเอ้ย
ทั้งหมด ตรง
รางวัลชนะเลิศ กรมสวนสนามที่2ได้แก่
ฝั่งไหนคะ โอ้โห
ได้เวลาสนุกแล้วสิ